เวลาเกิดเหตุการณ์ทั้งตัวสถานีชาร์จทั้ง ที่เกี่ยวข้องเราจะทำยังไงนะครับ ขออนุญาต
เวลาเขาเทียบเขาเทียบต่อกิโลกับกิโลเมตรเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
อืม
จะให้การคำนวณนี้คือใช้ได้จริงแล้วจะให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับฝากอาจารย์ฝากพี่ๆเตรียมเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์ให้อาจารย์หน่อย เอาเอาแบบคิดคำนวณง่ายๆนะครับ เอาค่าไฟก่อนการชาร์จว่าชาร์จกี่บาท นะครับ ก็ ตอนนี้ค่าไฟหน่วยละเท่าไหร่ครับ
ที่แบบ
เจ็ด เจ็ดเลยเหรอ ปิดแอร์ด่วนเลย เฮ้ย สี่บาทกว่าเอาห้าไหม จะคำนวณง่ายๆนะอ่าคำอ่ากลมกลมกลมคำนวณง่ายๆ หน่วยละห้า หน่วยละห้า แบตเตอรี่เราตีว่า เอาเป็นมาตรฐานกลางๆคือรถทั่วไปคือห้าสิบกิโลวัตต์อาว จำได้ไหมครับแบตเตอรี่หน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะ ถ้าตู้ชาร์จเป็นกิโลวัตต์นะครับ ห้าสิบกิโลวัตต์อาว กิโลวัตต์ละหนึ่งหน่วย
ใช่
ถ้าห้าสิบกิโลวัตต์ก็
ห้า
ห้าคูณ ห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าคูณห้าสิบให้อาจารย์หน่อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโอเค ห้าคูณห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับตั้งตั้งไว้นะตั้งไว้
โอเค
ห้าสิบกิโลวัตต์ ห้าสิบกิโลวัตต์เนี่ย เอา rate กลางๆตาม life cycle ปกตินะครับมันจะขับได้อยู่ในช่วง สองร้อยห้าสิบโลถึงสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จ นะมันกินอยู่ที่ประมาณสัก
โลละบาท
ศูนย์จุดหก กิโลวัตต์อาว
ศูนย์อ๋อ
ก็ ตีว่าสามร้อยแล้วกัน
อ่าโอเค
ไอ้แบตก้อนเนี้ย ห้าสิบกิโลวัตต์อาววิ่งได้สามร้อยโลอ่ะพูดง่ายๆ
โอเค
สามร้อยโลนี่ จะขับแบบไหนก็ได้เลยตาม rate ปกติ เพราะฉะนั้นค่าไฟต่อกิโลก็ง่ายๆก็เมื่อกี้สองร้อยห้าสิบตั้งหาร กิโลเมตรต่อการชาร์จคือสามร้อยเป็นเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดแปดสาม
ศูนย์จุด แปดสาม บาทต่อ กิโล
กิโล
อ่านี่ตั้งไว้ก่อน ศูนย์จุดแปดสาม บาทต่อกิโลตั้งไว้ให้อาจารย์ก่อน ง่ายละ ง่ายๆ และใช้ได้จริงนะครับตอนนี้เทียบจาก actual test นะ แล้วก็ค่าไฟจริงนะครับ แต่เราคิดที่ ห้า บาทเพราะมันกลมๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป adjust เอาคราวนี้ค่าน้ำมันเท่าไหร่
โลละสามบาท
เอา
เรทราชการ
สิบ
สี่บาทนะ
กี่
สี่บาทแล้ว
สี่บาทสี่บาท
กี่กิโลลิตรครับ กี่กิโลลิตร เอา เอาดีเซลอะดีเซล กี่กิโลลิตร สามสิบสามอ่ะ แต่สมมุติว่า สิบ กิโลลิตร
สิบกิโลลิตร
สิบ กิโลลิตร อ่ะ สมมุติผมอิงไป conversion แล้วกัน เพราะ conversion เนี่ย สมมุติเราทำรถดัดแปลง อ่ะ ไปเทียบกับ conversion หน่อยแล้วกัน เอารถใหม่มาดัดแปลงไหม
ไม่
ไม่ แสดงว่า แปดเก้า ปีขึ้น แสดงว่าอยู่ในช่วง สิบ กิโลลิตร ประมาณนั้นไหมครับอาจารย์ แต่ สิบ กิโลลิตรก็ ถ้า สามสิบสาม ก็ สามจุดสาม
สามจุดสาม
บาทต่อกิโล เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้อาจารย์ฝากไว้เท่าไหร่
ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดสาม
ศูนย์จุดแปดสาม อันนี้คือค่าไฟชาร์จรถไฟฟ้ากับ
สองบาทกว่า
สามจุดสาม น้ำมัน ใช่ไหมครับ สามจุดสาม น้ำมันต่างกันกี่เท่า ประมาณ ประมาณ สี่ เท่า แต่เราต้องลบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวก loss พวกอะไรต่างๆ ก็เหลือประมาณสัก ประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบสามเท่า ไหม เกือบเกือบสาม สามจุดสาม กับ สองจุดแปดสาม ถ้าวิ่ง ถ้าหมื่นโล ถ้ารถน้ำมันใช้เงินเท่าไหร่ หมื่นโล
ก็
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพัน
แล้วรถไฟฟ้า หมื่นโล
แปดร้อยสามสิบ
แปดพัน
เออ
แปดพันสามร้อย
มันศูนย์จุดแปด มันศูนย์แปดสาม
หมื่นโลก็แปดพันสามร้อย
เออแปดร้อยสาม
แปดพันสามร้อย กับ สามหมื่น กว่า เพราะฉะนั้น คือก็คือแน่นอนคนที่ใช้รถไฟฟ้าก็จะเห็นตรงนี้ครับ เห็นแบบเงินเงินยังอยู่แต่ ในกรณีที่ซื้อรถไฟฟ้าราคาไม่แพงนะ ถ้าซื้อเทสลา สองล้านหก ไม่ต้องพูดถึงจุดคืนคืนทุนแล้วครับ แต่ว่าสเปคเขาไง สเปคเขาไงครับ ความปลอดภัย คราวนี้ สามจุดสาม กับ สองจุดแปด เอ้ย ศูนย์จุดแปดสาม ถ้าเรา เราเคยมี ที โอ ยู Time of Use จะเหลือ ศูนย์จุดสี่ เพราะ เพราะ เพราะประมาณ จาก ห้า บาทก็เป็น สองจุดหกเจ็ด ถ้าพูดง่ายๆก็เหลือ ศูนย์จุดสี่ ถ้าติดโซล่าด้วย ก็ลงมา เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเกือบเกือบห้าเท่า เกือบเกือบนะครับ สี่ สี่เท่า มี conservative สี่เท่า อันนี้คือ อันนี้คือตัวเปรียบเทียบ ค่าไฟนะครับ ใช่ครับ สมมติ conversion สมมติ conversion ผมผมผมจะพูดเรื่องนี้แบบเต็มๆแบบเข้า ลึกๆเลยนะครับพรุ่งพรุ่งนี้นะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเรื่องรถไฟฟ้าที่เป็น conversion หรือว่าเทคโนโลยี รถไฟฟ้านะครับก็พรุ่งนี้ก็จะพูดให้เจาะลึก ถ้า conversion ห้าแสนห้า คืนทุนกี่ปีครับ ก็ ก็ save ไปสมมุติว่าปกติโลจิสติกจะขับที่ ประมาณ ห้าหมื่น โลต่อปี ห้าหมื่น กิโลเมตรต่อปี ประมาณเท่าไหร่
อืม
สี่ปีกว่าๆใช่ไหม
ห้าปีประมาณหกแสน
ห้าปีประมาณหกแสน
ที่ได้คืนมานะครับ
ใช่
อ่า
ในรถที่เหลือในรถสองคัน
ห้าหมื่นห้า
ก็มีจุดคืนทุนนะครับมีจุดคืนทุน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะในตัวที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ
โอ้
น่าจะ
รถรถขนส่งนี้ห้าหมื่นเองอาจารย์ครับเขาไมล์ประมาณห้าหมื่นต่อปีนะครับ
อันนี้แบบ conservative ครับ
อ๋อโอเค
จริงๆวันละวันละถ้าอาจารย์ อาจารย์ลองคิดวันละสี่ร้อยโลก็ได้ครับ อ่าวันวันละสี่ร้อยโล
อ่าเป็นสี่ร้อยโล
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง
หมื่นสอง
เดือนหนึ่งหมื่นสอง
ปีปี
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็
ใช่
แสนสี่
ใช่อาสมสมมติว่าสมมติอาจารย์ลองคิด ลองคิดแปดหมื่นแล้วกันครับ
อ่า
แต่แต่จริงๆเขาวิ่งสี่ร้อยโลต่อวันจริง
อ่าครับครับครับ
ใช่ครับมันก็อยู่ที่ประมาณเราตี conservative สักแสนโลไหมแสนโล
อ่าอ่า
สมมติแสนโลก็
สองจุดห้าปี
อ่ะสองจุดห้าปี
ยิ่งใช้เยอะคุ้ม
ยิ่งยิ่งยิ่งใช้เยอะยิ่ง
ยิ่งคุ้มใช่
คุ้ม
ก็วันก่อนผมคุยกับ
ก็ก็ก็เลยเป็นที่มาของของเราทำรถ โลจิสติก
อืมเพราะมันใช้ตลอดเวลา
ตลอด
ใช่ครับ
แต่เราวิ่งสิบกิโลไปกลับบ้านไม่ไม่จำเป็นเลย
ไม่ได้ ผมคุยกับลูกลูกของเจ้าหน้าที่ขับรถนะครับเขาวิ่งจากนครสวรรค์ไปตากฟ้า
โอ้
ไปกลับทุกวัน
สองร้อยได้มั้ยได้ไหม
ประมาณสองร้อยวันละสองร้อยโล
อ่าก็
ขั้นต่ำ
นี่ขนาดว่าใช้ปกตินะครับเรานับภาษาอะไรกับโลจิสติกอะวิ่ง
ใช่
เปลี่ยนรถไฟฟ้าได้แล้วเปล่าวะ
วิ่งไปวิ่งกลับอีกรถแท็กซี่
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอเหรอโอ้นี่
คือ คือผม พี่โยทันไหมที่ผมบอกผมทำรถโมเดลเดียวอะ เมื่อวานทันไหม
อืม
ไปกลับไป
ทันช็อตนี้ไหม
ก็
จำจำไม่ได้ใช่ไหม แต่เดี๋ยว
เขาบอกผม ก็ทำก็ทำอยู่จันทร์เสาร์กลับป่า
เราทำโมเดลเดียว
อ๋อโมเดลเดียวคือเป็น
กลับบ้าน
รถกระบะ
pattern เป็น pattern เดียว
ไม่โยก็ไปกลับทุกวัน
เวลา
อ๋อแสดงว่าพี่โยกลับก่อนตอนเช้า
ไม่เคยไปขับรถ
แล้วอย่างนี้เวลาขอ
อยู่ใน
อะไรเนี่ย
ขอครั้งเดียวหรือว่าขอทุกคัน
อะไรนะ
เดินตัว
อนุญาตต่อทะเบียนขอคันเดียวหรือขอทุกคัน
การพวกโตเขาอยู่ซ้าย
ขออนุญาตหมายถึงขอขอกรม
มอไซค์วิ่ง
ต่อทะเบียนใช่
ขนส่งเหรอ ต่อทะเบียนก็ขอ
การแปลง
ก็
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ก็คันต่อคัน
เราต้องไปจ้างเขาเลย
เออ
ห้าปี
เราก็บอกปูได้ก็ขี่วิ่งอยู่บ้าน
พวกผม เราเราสามารถเซ็นได้
เช้าขับรถไปกลับทุกวัน
พวกผมเซ็น ก็คือเราทำด้วยแล้วเราเรารู้ว่าเราทำอะไรถูกไหมครับ แล้วเราก็เซ็นตามมาตรฐาน แต่ว่า ถ้าไปจ้างเซ็นเนี่ยมันสามัญหนึ่งคนก็คนละห้าพัน
ห้าพัน
แต่เขาต้องกล้าเซ็นด้วยนะครับ
ก็
สามัญเครื่องกลหนึ่ง สามัญไฟฟ้าหนึ่ง
ถูกป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องนี้แบบละเอียดให้ให้
ผ่านไป
ก็เป็นประมาณนี้ เปรียบเทียบตัวราคาการชาร์จนะครับ
เขาไปกลับทุกวันเลย
พี่ๆมีข้อสงสัยตรงไหนจะสอบถามบ้างไหมครับ
ปริมาณรถโลจิสติกตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ ที่มีอยู่ในมือ
รถโลจิสติกตามกรมขนส่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ เอ่อมันมีมันมีข้อมูลแบบละเอียดอยู่นะ แต่ลืมเอาไฟล์มาก็
เพราะเพราะรู้สึกมันเป็นรถแบบบล็อกเดียวหมดเลยนะครับที่เป็นตู้ทึบมันน่าจะใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอ่า
อาจจะนี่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 มัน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 มี challenge ตรงนี้นิดนึงนะ ถ้าอาจารย์หรือว่าพี่ๆท่านไหนทำไอ้ตรงนี้ได้ ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เราพูดถึง conversion นะ
นี่แหละคันนี้แหละอ๋อโตโยต้าดีแม็ก
Challenge คืออะไรคันนี้ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า challenge คืออะไร ความท้าทายคืออะไร อะไร
วาง
นี่ไง
อืมเพราะน้ำหนักมันบรรทุกเยอะ
เอาพลังงานจากไหน
แล้วโหลดโหลด
อืม อ๋อแอร์โอ้ใช่ใช่
ความเย็นความเย็น ต้องออกแบบให้ดีนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่โหลด
เอาพลังงานจากไหน
เลย ใช่
บอกนะ ถ้าอาจารย์ ทำเรื่องนี้นะ
อืม
ลูกค้า มาหมด หมดเลย คือผม คือผม คือผมทำสเกลที่จะเข้าไปสู่แสนคัน ผมไม่ได้ทำรถอันนี้นะ
อืมอืม
ในห้องเย็น
พูดได้ง่าย อาจารย์ต้องมีแหล่งจ่ายอีกตัวหนึ่ง
ใช่เพราะมันตัวนี้มันใช้เยอะมากเลยนะครับ
ใช่
ความเย็นกี่องศา
อ่า
ใช่
ติด
ปกติติดลบ
ก็แช่ แช่แข็งนะครับ
ติดลบติดลบครับ
ใช่ครับส่งอาหารนะ
ใช้คอมคอมแอร์
อืม
ต้องดึงโหลดจาก
ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ยังเป็นข้อจำกัด แต่ว่าถ้าได้ปุ๊บแน่นอนครับ อันนี้มหาศาลนี่กินทั้งหมดน้ำมงน้ำมันกินหมดอะไรแบบนี้แล้วมันกินแบตเตอรี่ด้วย แต่ถ้า manage ตรงนี้ได้โอเคครับ ตรงนี้
ใจใจเลยนะตัวตัวตัวนี้มันต้องติดลบประมาณลบสิบแปดขั้นต่ำอาหารเขตแห้งต้องลบสิบแปด
อันเนี้ยผมว่าผมว่าทำเป็นเขาเรียกว่า งานวิจัยได้เลยนะครับ ทั้งพลังงานทั้งทั้งบูรณาการของยานยนต์ไฟฟ้านะ ผมว่านะ manage ตรงนี้ว่า accessory ที่เป็นรถ คือ ต้นที่มันเป็นแช่แข็ง
รถโดยสารธรรมดาเป็นแช่แข็งรถรถบรรทุกแช่แข็งมีโหลดเพิ่ม
อ่า ใช่ โอ้โหโคตรมันเลยอาจารย์ challenge สุดๆ conversion ไม่พอนะ อาจารย์ทำไอเอามาเอาพลังงานมานี้ด้วยโคตรเท่เลย
เออ
ผมกำลังมอง
เหนือเหนือชั้นเลยอะมาไปกลายเป็นเหนือชั้นซะแล้วอะ conversion ได้ก็เท่แล้วนะ อันนี้ผมจะดูอันนี้ด้วย
โหลดโหลดเพิ่มมาอีก
อ่ามี generator ไหม หรือว่ามี แหล่งกักเก็บแบบอื่น แล้วราคา optimize ยังไง ตอนเนี้ยถ้าถ้ามหาลัยทำเป็นต้นแบบนะครับ ถ้ามหาลัยทำเป็นต้นแบบ เราไม่ได้สนเรื่องราคา
อืมอืม
ถ้ามหาลัยเราทำเป็นต้นแบบเราไม่สนเรื่องราคา แต่เราทำให้มันเราทำให้มันใช้ได้งานได้จริง
อืม
เดี๋ยวนายทุนมาเอง
ผมว่าเรื่องเรื่องของเฟืองท้ายและติดมอเตอร์นี่ก็หนักแล้วนะ เพราะเพราะว่ามันอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ขับตัวเปล่านะมันน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
นะครับ
พูดง่ายๆพวกผมซื้อมอเตอร์ราคาที่จะขับไอ้คันนี้สามตันเนี่ย ห้าสิบทับร้อยได้ถูกกว่าน้องๆที่อู่ดัดแปลงเนี่ยซื้อขนาด สามสิบทับหกสิบ
อืม
นี่คือข้อได้เปรียบ เราซื้อจำนวนเยอะ
อ่าเรื่องนี้หน่อย สิบครับผม
อันนี้ห้าสิบใช้ใช้มอเตอร์ห้าสิบทับร้อย ตัวนี้นะ
อ่า
ถ้าใช้ตัวนี้บอก เอ้ย ทำไมไม่ใช้แบบตัวนี้เลย แบบหกสิบทับร้อย ร้อยสิบ หกสิบทับร้อยยี่สิบ มันมีค่าคิงมันแบกหกตันบัตรรถบรรทุกเล็กเลย เหมือนยักษ์เขียวไทยรัฐรถบรรทุกเล็ก สี่ล้อบรรทุกเล็ก บอกหกตัน คือ แต่หกสิบทับร้อยยี่สิบมาใส่รถกระบะ ถ้า over spec มันจะกินอะไรครับ กินกินอะไร ถ้ามอเตอร์ยิ่งตัวใหญ่มันกินอะไร แบต
อืม
ไม่ซับซ้อน ดูเหมือนโอ้ ก็ใช้มอเตอร์ตัวใหญ่จะได้ออกตัวพืดวัดแต่ว่า แบตก็ต้องใหญ่ตาม
แต่ว่าปริมาณตัวร้อนเรื่องความร้อนก็จะน้อยลงไปด้วยถ้าถ้าถ้าสมมติมอเตอร์ใหญ่ความร้อนจะไม่มีปัญหา
ถูกต้องใช่ครับเพราะว่าเหมือนติดแอร์ใหญ่ในห้องเล็ก
อ่า
เหมือนติดแอร์ บี ที ยู เยอะๆแต่ใช้กับห้องเล็กมันไม่ใช่เต็มกำลังมันมันมันสบายตัวด้วยซ้ำไปครับมันทำงานสบายๆใช่ครับอาจารย์แต่ว่ามันต้องแลกมากับการว่าแบตเตอรี่ต้อง manage กันให้ดี
ใช่ ใช่
ต้นทุนมันจะต้นทุนมันจะนั้น น่าทำนะครับโปรเจกต์นี้น่าน่าทำเพราะว่า เป็นเป็นยุทธศาสตร์หลักของชาติและเป็นทางเลือกให้ภาคประชาชนเป็นเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็กรมขนส่งกรมขนส่งก็ตอบรับ แต่พี่ๆติดเรื่องราคาแน่เลย กับทางเทคนิค นะทางเทคนิคกับราคาการ manage ต้นทุน เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้
มา ครับผม มาครับ
ตัวนี้เนาะ ไอ้นี้เฟืองไอ้ไอ้เพลาเนี่ยคือมากับมอเตอร์เลยนะ
โอ้
ไม่ใช่เพลาเดิมนะ ถ้าใช้เพลาเดิม speed ratio ไม่ได้นะครับอาจารย์ต้องไปปรับอัตราทดเฟืองท้ายอีกมัวตัวไปหมด
ใช่ใช่ ใช่ ผมว่าคือเปลี่ยน
มันไม่สนุกนะไป overhaul ปรับอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ย
ถูกถูก เพราะเพราะในทางเครื่องกลเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากการที่จอยแล้วมาต่อกันแล้วไม่เท่ากันเนี่ยมันพังพินาศครับ
ครับใช่ คือถ้าไปโมโมจอยโมเพลา
อืม
โม อันตราย
ใช่
ว่าอย่างเงี้ยครับอันตรายยังไงอย่างเงี้ย สมมุติว่า เราใช้มอเตอร์มันขับหน้า ถ้าใช้แบบ three in one ขับหน้า
หน้า
อาจารย์ใช้ three in one ขับหน้า
อืม หน้า หน้า อืม อืม มีซับในอุปกรณ์เราถูกนะ เออ หน้า ซับในไม่แต่ละปีมีซับในอยู่เหรอ ไม่ยาก อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จอยอยู่ตรงไหนอาจารย์เห็นจอยไหมเนี่ย อ๋อคือสมมติขับหน้าครับขับหน้าเอาเครื่องออกนะ พี่ๆคิดถึงเอาเครื่องออก
อ่า
แล้วเอาเอาเอา three in one ใส่ ขับหน้าเอา coupling เข้าไปกับ center gear
อืม
ต้องต้องโมใช่ไหมครับต้อง modify ก้านด้านใดด้านหนึ่ง แล้วไอ้ตรง จอยไอ้ซุ้มล้อมันต้องพอดี
ใช่
เพราะถ้าสั้นไป ปุ๊บ ขึ้นเนิน
เอา
หลุดออกจากเบ้าโคตรทรมานเลยครับ อันนี้ก็คือก็เลยไปข้อกระดุมเม็ดแรก การออกแบบวิศวกรรมยานยนต์ต้องเข้า drawing ต้องเข้า ครับ ไอ้ตรงนี้ครับอาจารย์ ผมเล่าให้อาจารย์ฟังไอ้ตรง rack พวงมาลัยอ่ะ
อืม
rack เราต้องเปลี่ยนเป็น มอเตอร์ steering ไฟฟ้า แล้วเราต้องโม rack
อืม
ต้องเชื่อมใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ต้องใส่มอเตอร์เข้าไปแล้วมันมี torque ใช่ไหมครับ แล้วเวลายูเทิร์นนะผมขับเองนะยูเทิร์น นั่งข้างๆผมก็คือ ชุดพี่พี่ช่างช่วงล่างนิสสัน ผมก็บอกเอ๊ะพี่ มันดังแกลก มันดังแกลกอาจารย์ ช่วงล่างนิสสันนี่เป็นเป็นเป็น เป็นเอ่อ ช่างทำรถแข่งนะ
อ่าครับ
ไอพีททองเจือนี่ทีมงานผม คือ พี่ มันดังแกลก แกพูดสั้นๆคำเดียว ไม่มีอะไรอาจารย์ขับไป ผมก็ขับไป มันดังแกลกแล้วนะครับ ทีนี้ยูเทิร์นแกลกสองมายูเทิร์นหักหมดใช่ไหมครับหักขวาอาจารย์คิดสภาพหักขวาแล้วมันดังแกลกแล้วนะ
อ่าลงไป
ให้ทาย
ทั้งตัวเลย
ให้อาจารย์ทายมันดังแกลกแล้วนะผมหักขวา หักขวาแล้ว เราคืนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
กลาง
ลงลง ผมเองลง ปากแตกเลย ออกมาทางกระจกยางแตกยางหน้าแตกเอาหัวลงแต่ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นคูเกาะกลางที่เป็นหลุมโชคดี
อ๋อ
ถ้าไม่เป็นหลุมไอเลนอีกข้างหนึ่งถนนเลนใหญ่ครับอาจารย์ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วอะไรก็เจอเลย
อันตราย ผม มันดังแกลกแล้วอะครับแกลกหมายถึงว่ามอเตอร์ torque มันปั่นไอตัวเชื่อมที่ไม่ดีอะหักแล้วหลุดแล้ว แล้ว พอแป๊บมันไม่คืน สาวได้แต่ล้อไม่ไปแล้วมันไปขวาตลอดก็เลยลง แล้วจิตเราตอนนั้นไม่ได้อยู่กับเบรกมือด้วยครับสลิงมันลงไปแล้ว เออเบรกเบรกแต่แต่มันไม่ได้ลงแรงมันค่อยๆลงแต่มันไอความค่อยๆลงมันก็พุ่งหน้าพุ่งไปแล้วก็ยางหน้าแตก อันตราย อันนี้เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว
นิสสันตัวไหนเป็นเป็นทางอาจารย์
อะไรนะครับ
นิสสันตัวไหนครับ
อันนั้นเป็นกระบะ อะไร อะไรนะ อะไรนะครับ
นิสสันตัวไหนครับ
นิสสัน ให้ผมพูดนิสสันเรื่องอะไรแล้วนะ
เขาบอกช่างที่อาจารย์บอกช่าง
ช่างช่างช่างเฉย
อ๋อ อ๋อ ช่าง ช่าง พี่ช่าง ช่าง ช่างรถแข่งของนิสสัน
ไม่ใช่รถนิสสัน
เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อันนั้นเป็นกระบะ อีซูซุ ดีแม็ก
ๆอืมอันนั้นคือเปลี่ยนมาเป็นขับหน้า หรือ
ใช่ครับ ตอนนั้นเราเรา
ใช่ไหมครับ
เราทดสอบเราทดสอบ
อืม ไม่เพราะไปยุ่งกับระบบขับบังคับเลี้ยวที่อันตรายมากเลยนะ
แล้วก็ ใช่ เราก็เลยใช้เป็นตัว สร้างแรงดันโดยใช้มอเตอร์ทำหน้าแปลนใส่ ใส่ตัว ไอ้สร้างแรงดันนะครับอาจารย์
อ่าครับครับครับ
ไม่ ไม่ต้องโม rack rack ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่าอ่า
แถมก็คือใช้ตัวนี้ coupling เข้าไป เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนเอา มอเตอร์ มอเตอร์ชนเลย เนี่ย
อืม เป็นมอเตอร์
ปกติเราใช้แรงดันน้ำมันตัวตัว rack ทีนี้ผมเราเปลี่ยนปุ๊บใช้มอเตอร์ทำหน้าแปลนชนเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ก็ไม่ต้องโม
อืม
rack rack ก็อยู่ตำแหน่งเดิม บังคับเลี้ยวอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับ โอ้ อันตราย อันตราย แต่พอช่วงหลังๆที่จะบอกอาจารย์ว่าพี่ๆว่ามันก็เลยมีวิธีที่ไม่ให้อันตรายจำได้ไหม เนี่ยที่ที่ที่จะที่จะบอก นะครับ โอ้เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเลยครับ เพราะว่ามันเอา เอาเครื่องมือ ระบบขับเคลื่อนรถไฟฟ้ามาใส่กับรถที่ไม่ได้ออกถูกออกแบบมาให้เป็นไฟฟ้า ตั้งแต่แรก นี่แหละคือมันเลยคือเป็นนวัตกรรมการออกแบบการติดตั้งนะครับ
ใช่เพราะพออาจารย์เอาเครื่องยนต์ออกหมดปุ๊บระบบต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำมันมันก็ต้องออกทั้งหมด
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาใช้เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะจริงครับเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเพราะว่าโอ้โหมัน มันเรื่องของการ การทำโมเดลที่แบบ แก้ปัญหาเป็นนั่น
ใช่ครับ เพราะว่าหลายหลายส่วนก็ไปเชื่อมกับระบบเครื่องยนต์นะครับ
ใช่
ใช่ครับระบบเกียร์
ใช่ครับ
ระบบเครื่องยนต์แล้วเราก็เอาเอาออก
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
ขนาดพวกน้ำมัน power หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ อย่างนั้นนะครับ
ใช่ พี่ๆมีประเด็นไหมก่อนไปพักทานข้าว ตอนบ่ายเดี๋ยวจะมาดูกันว่าสรุปแบตมันดับยังไงนะตอนชาร์จตอนรถตูมเข้าไปแล้วลงไปในน้ำรถไฟฟ้า
อืม
มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับเวลาเข้าไปอยู่ในสภาวะที่มีสนามแม่เหล็ก ไฟรั่ว นะทำยังไง นะครับช่วงบ่าย เนี่ยเนี่ยครับไดโน่ไดโน่ ก็ มาตรฐานก็คือวิ่ง เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งต่อเนื่องครึ่งชั่วโมง วิ่งเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเนื่องนะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเนื่องครึ่งชั่วโมง ขึ้นไดโน่ ถ้าทำความเร็วนี้ได้ก็โอเค เนี่ยครับอาจารย์ตอนนี้ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องไปงง โอเคครับมีคำถามไหมครับ เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องก็ได้ มีไหม โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวก็เดี๋ยวไป
ได้
พักทานข้าวนะครับเจอกันตอนบ่ายโมงครับผม